นี่นะครับเต็มเลย เยอะแยะเต็มมือผมไปหมดเลยนะครับ แม่ผมเนี่ยไม่กล้าจับนะครับเพราะมันเยอะแยะอย่างเงี้ยครับ สวัสดีครับวันนี้พบกับชินที่ช่อง chin studio นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้ากรงของนก หงส์หยกนะครับ และวันนี้ผมจะพาทุกคน มาเก็บดินดำให้แก๊กแก๊กกับคอฟฟี่และทุกตัวในบ้านได้กินกันนะครับ ถ้าทุกคนอยากจะรู้ว่าดินดำมีประโยชน์อย่างไรแล้วผมจะไปเก็บที่ไหน เดี๋ยวเราไปเก็บกันเลยดีกว่านะครับ ก่อนอื่นต้องไปเอาคอฟฟี่กับแก๊กแก๊กมาก่อน แก๊กแก๊กคอฟฟี่ไปกินดินดำกันไหม ไปกินไหม แก๊กบอกไม่นะครับ คอฟฟี่ไปใช่ไหมคอฟฟี่ไปเนาะ ไม่เหมือนกันเลย แก๊กแก๊กไหม ออกก็บินหนีไปเลยโอเคไปเก็บกันเลยนะครับ ที่นี่นะครับเป็นโรงผลิตมูลไส้เดือนของแม่ผมนะครับซึ่งมูลไส้เดือนเนี่ยก็จะทำเป็นดินดำนะครับประโยชน์ของดินดำนะครับนั่นก็คือปรับสมดุลของร่างกายนกนะครับ แล้วดูดซับสารพิษ ทำให้นกเนี่ยได้รับแร่ธาตุต่างๆด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะร่อน มูลไส้เดือนนะครับ ให้กลายเป็นอันเล็กๆแล้วให้นกผมกินนะครับ ปกติเวลาแยกไส้เดือนจากมูลไส้เดือนเนี่ยแม่ผมก็จะทำอย่างนี้นะครับ นี่นี่นี่ เดี๋ยวเราจะเอาอันที่ร่อนแล้วใส่กระมังให้นกไปกินกันนะครับ เดี๋ยวผมขอ ร่อนและเอาใส่กระมังก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูตัวไส้เดือนที่ผลิตมูลไส้เดือนและเอาไปทำดินดำกันนะครับว่าหน้าตาเป็นยังไง อันนี้ไม่ต้องเอาไปดีกว่า เดี๋ยวเราจะมาเปิดสักกระมังหนึ่งกันนะครับ โอ้ย อืม เจอแล้วครับ นี่ นี่นะครับตัวไส้เดือน ตัวเล็กมากถ้าใครได้เห็นตอนที่ได้กินแบบกินดีอยู่ดีอย่างเงี้ยครับขอบอกเลยตัวใหญ่มากตัวประมาณขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะหาตัวใหญ่ๆให้ดูนะครับ เอ้ย ผมว่าทำแล้วก็ต้องล้างมือด้วยนะครับเนี่ย นี่ก็ยังตัวเล็กอยู่ โอ้โห นี่นะครับเต็มเลย เยอะแยะเต็มมือผมไปหมดเลยนะครับ แม่ผมเนี่ยไม่กล้าจับแล้วครับ เพราะมันเยอะแยะอย่างเงี้ยครับ นี่คงจะเป็นตัวที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่ผมหามาแล้วนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ทุกคนได้เห็นแล้วนะครับว่าไส้เดือนผมเป็นยังไง และทุกคนอยากจะรู้ไหมครับว่าเป็นพันธุ์อะไร ไส้เดือนของผมนะครับ เป็นพันธุ์ African Night Crawler นะครับ ถ้าเอา Night Crawler ออกแล้วก็เขียนว่า Grey แทนนี่ African Grey โอเคนะครับ เราไปให้ดินดำนกกันดีกว่า เดี๋ยวผมต้องไปล้างมือด้วยนะครับเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาแบ่งดินดำใส่ในภาชนะพลาสติกพวกนี้นะครับ เป็นภาชนะพลาสติกที่ใส่พวกขนมพวกนี้นะครับ โอเคเรามาใส่กันเลยนะครับ ปาดออก นิดนึง เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะเอาไปให้นกแต่ละกรงกันเลยนะครับ อันนี้ที่เหลือเดี๋ยวผมจะให้เก๊กๆกับคอฟฟี่นะครับ โอ้ย เรียบร้อย ตอนนี้นะครับเรามาที่กรงนกหงส์หยกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาให้กันเลย ฮัลโหล ที่เหลือเอาไปให้นกเลิฟเบิร์ดฝั่งนู้นกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราจะมาให้กรงพี่เจกับน้องแจ้วกันเลยนะครับ ต่อด้วยกรงของมันแก้วและสีเผือก ทุกอย่างอยู่แต่ละมุมกันเลยนะครับ น้ำ น้ำเล่น ข้าว และดินดำ เอา ให้กรงของทองหยิบและทองหยอดเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้นะครับให้ครบทุกกรงหมดแล้ว และใครที่มีดินดำนะครับ ก็เอาให้นกด้วยนะครับ จะได้เสริมแร่ธาตุดูดซับสารพิษพวกนี้นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย